ใบหงิกงอ ยอดไม่เดิน ผิวเป็นขี้กาก ผลไม่สมบูรณ์ บิดเบี้ยว เกิดจากไวรัส ทำไงดี การที่จะได้ผลผลิตดีๆสักแปลง เพื่อให้ถึงผู้บริโภคอย่างปลอดภัยและผลผลิตสวยงามได้ราคาได้นั้น รวมๆแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ การดูแลเอาใจใส่ของพี่น้องชาวเกษตรกรต้องทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ การเอาใจใส่ทุกระยะการเพาะปลูกกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเริ่มการหาเมล็ดพันธุ์ หาดินปลูก ปรุงดินให้เหมาะสม และยังจะต้องมาเจอแมลงที่เป็นภัยต่อพืชพันธุ์ของเราอีก แมลงประเภทที่คอยมาแอบดูดกัดกินนะครับ เช่น พวกแมลงปากดูด หรือที่เรารู้จักกันก็คือ เพลี้ยไฟไรแดง แมงหวี่ขาว แมลงประเภทนี้เนี่ย มันจะมาดูดน้ำเลี้ยงของต้นไม้ที่เราปลูกใช่ไหมครับ แล้วมันก็มาปล่อยเชื้อไวรัสเข้าไปอีก ทำให้เกิดมีอาการติดไวรัสอย่างเป็นวงกว้างกันเลยทีเดียว อาการที่เห็นได้ชัดคือ ใบหงิกงอ ยอดไม่เดิน ผิวเป็นขี้กาก ผลผลิตไม่สมบูรณ์ดูบิดเบี้ยวนะครับ ล้วนมาจากเชื้อไวรัสทั้งสิ้น ต่อให้เราฆ่าตัวแมลงมันตายไปแล้วเนี่ย แต่เชื้อมันก็ยังอยู่ เนี่ยแหละคือปัญหาที่เราต้องแก้ไขกันต่อไป แต่พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องกังวลไปครับ ตี๋ใหญ่ได้คิดค้นยาชีวภาพฆ่าเชื้อไวรัสโดยเฉพาะที่สามารถใช้ร่วมกับยาฆ่าแมลงในคราวเดียวกันได้เลย ตี๋ใหญ่มั่นใจปัญหาไวรัสจะค่อยๆหมดไปได้แน่นอนครับ ถ้าเห็นมีอาการแล้วยังไม่ต้องถอนทิ้งนะครับ ตี๋ใหญ่ช่วยแก้ไขให้ได้จริงๆ การติดเชื้อไวรัสจากเพลี้ยไฟไรแดงหรือแมงหวี่ขาว จากคำยืนยันของพี่น้องชาวเกษตรกร ผู้ใช้จริงกว่า ห้าร้อย รีวิว ที่ใช้แล้วยกนิ้วให้ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีจริงๆ ได้ผลจริง ไม่เชื่อลองเข้าไปดูในเพจของเราได้นะครับ ตี๋ใหญ่มั่นใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยดูแลสวนพืชผัก มีติดสวนไว้ ไม่เสียหลาย ดีกว่าปล่อยให้เกิดอันตรายจนเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ พี่น้องเกษตรกรเพิ่มผลผลิตได้ ครอบครัวก็มีรายได้มากขึ้น มีความสุขมากขึ้น พาให้เศรษฐกิจดีขึ้นตามไปด้วย ผม ตี๋ใหญ่ขอร่วมภูมิใจไปกับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านด้วยครับ ตี๋ใหญ่